คืออย่างนี้ FC ผมจะเล่าให้ฟังขำๆนะขำๆอย่าไปซีเรียส โทรศัพท์เราเนี่ยมันสามารถบันทึกเสียงได้ ถูกต้องไหมครับ โทรศัพท์เราเนี่ยมันสามารถบันทึกเสียงได้มันก็เลยเป็นการเกิดการบันทึกเสียงอัตโนมัติโทรศัพท์เนี่ยมันบันทึกเสียงได้ไม่รู้นะใครโทรไปหายายมันจะบันทึกเสียงทันทีเลย นะครับโทรไปหายายมันบันทึกเสียงทันทีเลย นะครับไม่รู้แหละถ้าป้าโทรไปใครโทรไปก็บันทึกเสียง มันก็จะเป็นคอนเทนต์ให้กับไอ้แป้ง นะครับ เอาออกมาเล่น นะครับ และแล้วนะครับวันนี้มันก็ออกมาเล่นจริงๆนะครับ เล่นแล้วได้อะไรเหรอ ถามว่าแป้งเล่นแป้งได้อะไรเหรอ มันได้ความสะใจและมันได้คนดูเยอะ เมื่อคืนคนดูเข้าไปดู 14,000 เอ้ย 1,400 เมื่อคืนนี้คนดูมัน 1,400 ซึ่งจากเมื่อก่อนนั้น700 800ตั้งแต่มันเอาคลิปมาเปิดสวัสดีครับพี่จินตนาสวัสดีครับคนดูมัน 1,400 ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะนะครับแต่ปกติคนดูหลักร้อย มันเป็นการเรียกเรตติ้งนะครับมันเป็นการเรียกเรตติ้ง นะครับ เรียกเรตติ้งจากคนดูนะครับ พยายามเรียกยอดวิวจากคนดู และสุดท้ายมันก็ต้องเจอกรรมกับสิ่งที่มันทำตอนนี้ครับเขาได้รวมตัวกันไปฟ้องนะครับรู้ยังครับเจ้าแม่นะดาวอังคารนะครับจะไปฟ้อง ไม่รู้ว่าฟ้องจริงหรือขู่มั้งผมว่าน่าจะขู่ <laughs> แป้งไปเม้นในไลฟ์สดป้า เม้นว่าอะไรเหรอไปเม้นเพื่ออะไรอ่ะ มันหาค่างวดรถหรือเปล่าบอสพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะครับมันเป็นเทคนิคในการทำ YouTube นะครับเทคนิคการทำ YouTube สวัสดีครับมาเลยครับสวัสดีครับพุทธา มันเป็นเทคนิคในการทำ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่เชื่อหรอกไอ้คนพวกนี้ ผมไม่เคยเชื่อคนนี้สบายดีครับสบายดี นะครับ ผมไม่เชื่อไอ้คนพวกนี้หรอกครับนะ แล้วมันเข้าไปเมนว่าไงผมไม่รู้ คิดถึงครับคิดถึงครับ มันเข้าไปเมนว่าไงอ่ะ ของเข้าไปเมนว่าไงอ่ะ มันเป็นแผนการของมันนะครับมันวางแผนไว้ นะครับ ผมเชื่อคงว่าป้าคงไม่กลับไปคืนดีหรอก ถ้าป้ากลับไปคืนดีก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน อีหลอบเดิม FC หายเต็ม เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าป้าไม่เอามาหรอก มันจะเข้าไปคอมเมนต์หรือเข้าไปทำอะไรเรื่องมันแป้งมันเมนว่าเหนื่อยไหมพี่นี่ <laughs> เหนื่อยไหมพี่ ไอสัตว์เหนื่อยตรงที่มึงด่านี่แหละ นะ ถ้าป้ากลับไปคืนดีกับมันก็ ทัวร์ลงอ่ะ รับคณะทัวร์ด้วยแล้วกัน นะครับ ผมคนเนี่ยไม่เอาหรอกผมดูพฤติกรรมแล้วผมเห็นแล้วมัน ไม่ใช่ นะ ถูกต้องครับบ้านสามหลังเชื่อถือมันได้มันเชื่อถืออะไรใครได้นะครับ ถูกต้องปะ มันเชื่อถืออะไรใครได้เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบไป นะครับมันเชื่อถืออะไรใครไม่ได้หรอก เดี๋ยวพาไปขับรถไปข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวไปดูร้านข้าวกินอะไรกินสบายใจครับ ไม่งั้นผมยอมเป็นหมามันเป็นหมาตั้งนานแล้ว มา แป๊บเดียว ไม่เอาหรอใครจะไปเอาทำระยำตำบอลเอาไว้ใครจะไปเอา ตรงนี้ครับตรงนี้มันเป็นที่ สักครู่นะเพราะว่า สักครู่นะครับฟรีครับ นี่โถเอ้ย ตอนนี้สบายใจป่ะ รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนทีแป๊บนึงนะผมอะ ยี่ไปจอดตรงนั้นมันเป็นจุดอับสัญญาณมันหมุน แรงเขาอะ แรงเขาอะ ผมก็เลยมาจอดตรงนี้ดีกว่า ร้องไห้หาพ่องมึงหรือเธอตะโกนเรียกพ่อ เจ็บช้ำเมื่อน้ำตาคอ ให้พ่อมาเช็ด น้ำตาให้ ไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับนะมาทานข้าว เดี๋ยวพาฟรีครับไป ทานข้าวไปฟาดไป ฟาดแม่งหมดอะใครเข้ามาไม่ดีฟาดหมดอะ อ้าวรถมาเหรอรถสวัสดีสวัสดีน้องรถคนสวย อย่าไปเล่นกับมันเยอะอย่าไปยืมมือมันเยอะไอ้รถ แค่นี้มันก็ถูกฟ้องแล้วมึงทำไงเนี่ยมันถูกฟ้องเนี่ยเพื่อนมึงถูกฟ้องเนี่ย ไอ้รถเพื่อน ถูกฟ้องเอาไงเนี่ยใครก็มากดไลค์ครับนะวันนี้คนดูน้อยเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ มาทานข้าวกับคนรู้ใจนะครับวันนี้อยู่ที่ มหิดลนะครับมหิดล นะ ร้องไห้หาพ้องเธอหรือมาร้องไห้หรือบีบจมูกอ่ะจะผมไปดูไอ้หนิงผมไปดูไอ้หนิงนะ ไอ้หนิงมันเล่าให้ฟังว่า ไอ้หนิงมันเล่าให้ฟังว่า ให้ฟ้องจริงเถอะ ก็น่าจะเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าหรือว่าไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ามันฟ้องจริงหรือเปล่านะ แต่พี่ว่ามันฟ้องว่ะ สิครับเดี๋ยวผมให้ดูอะไร สิครับผมมาหาสาว ข้อใครอะ มาหาใครสิดู คอนเทนต์ โอ้คอนเทนต์ <laughs> อ๋อรู้แล้วที่ยานเอาไปเล่นก็เพราะ ครูทีพูดแบบนี้พูดอะไรเนาะ พูดอะไรวะ พี่พูดครั้งแรกนี่แหละ จิโกมาจิโก จิโกมา มาหาสาวเห็นป่ะมาหาหอเนี่ย จิโกจุ๊บจุ๊บเพิ่นว่า <laughs> นะ งงไงงงไงรถว่ะพี่พูดครั้งนี้ครั้งแรกนะ เองอย่าเข้าใจผิดนะรถพัทยา นะ มันเป็น คือตอนนี้นะครับนะคือตอนนี้ไอ้แป้งถูกฟ้อง รถไม่จับมือกับใครทั้งนั้นนะแต่ถ้าไอ้น้ำมันฟาดปอกก็เชียร์ก็ถูกต้องแล้วแหละ ตอนนี้พวกเองเห็นไปเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเยอะช่องมันไงเมื่อคืนนี้มีสายลับส่งข่าวมาทั้งไอ้น้ำตาลเปรี้ยว ทั้งโรสทั้งทานตะวันโอ้โหเข้าไปสนุกสนานเข้าไปยุมันไงเป็นไงตอนนี้เป็นไงล่ะมันถูกฟ้อง มารับทีพี่มาจิโก้มาน้องรักมา น้องรักมาชี้อยู่มหิดล เป็นไงตอนนี้มันฟ้องแล้วเป็นไงถูกฟ้อง นะ แน่มีน้ำตาลเปรี้ยว V2 เลยนะโธ่ไม่ธรรมดานะเนี่ย นะครับ เห็นเข้าไปช่องเห็นเข้าเห็นพวกเองไปคอมเมนต์กันเยอะๆทานตะวันน้ำตาเปรี้ยวไอ้โรส แล้วก็ FC หลายคนเข้าไปคอมเมนต์เชียร์เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเรียบร้อยมันเปิดมาแล้วเป็นไงนะเรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยถูกฟ้องไอ้ชัด ไอ้ชัดเป็นไงอ่ะกูบอกแล้วอย่าห้าวเดี๋ยวมึงห้าวเดี๋ยวได้กินข้าวผ่านทูบ <laughs> ใครไม่ด่าน้องมนโอมด่าคนแก่ก็พอ โอเค เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ไปคุยรถดีกว่าไอ้สี่ครับเดี๋ยวแป๊บนะไปคุยบนรถดีกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆทานข้าวไปก่อน เดี๋ยวผมจะเล่าเมื่อคืนให้ฟัง เมื่อคืนนี้ใครไปบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อคืนนี้ฟ้องเลยหรือเปล่า ฟ้องเลยหรือเปล่า เมื่อคืนนี้มีใครไปบ้างอ่ะอย่าคิดว่าไม่รู้นะ นะ เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน เดี๋ยวผมมากินข้าว คือ FC คืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ FC ฟัง ฟ้อง FC เลย นะครับฟ้อง FC เลยใครมากดไลค์ด้วย เมื่อคืนนี้พวกเองไปยุมันทำไม เห็นเข้าไปคอมเมนต์โอ้โหเย้ยวเย้ยวเย้ยว เปิดอีกเปิดอีก เปิดอีกเปิดอีก หนาเปิดอีกหนาเปิดอีกหนาเปิดหนาเปิดชิบหายมันเปิดมาเป็นไงทุก